ไอ้บ้าพยองจนยอนเอากางเกงในแทซองไปตากบนรถตู้ ทีมงานก็เดินผ่านกันพรึบพรับเลย
ฮะ
แทซองมันโกรธมากเลยไม่อยากถ่ายทำสถานการณ์ที่กองถ่ายตึงสุดๆ คนอื่นก็ไปที่กองถ่ายอื่นกันหมดแล้ว
ก็ได้แค่ฉันไปก็พอใช่ไหม
อ๋อ ขอฝากหน่อย
ว่าแต่ ทำไมจองยอนทำแบบนั้น
ไอ้ประสาทนั่นบอกว่าอยากให้ผ้าแห้งสนิท
เข้าใจแล้วไม่ต้องห่วงนะ เวรกรรม โถ่เอ้ย ค่ะเท่าแก่มีเหตุด่วนค่ะจองวันนี้เลยได้ไหมคะอ๋อขอร้องแล้วค่ะว่าย่อเลยค่ะขอร้องค่ะคนพออยู่แล้วมีทีมประชาสัมพันธ์ไงคะได้ค่ะ
อุ้ยมีเรื่องให้ทำ นี่เร็วเข้าเร็วเข้า
โบอินเอานั่นมาให้หน่อย
ค่ะ
ช็อกโกมันส์
หัวหน้า ใครนะชอบขนมโบราณแบบนั้น
ผู้กำกับ
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิวกดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด Subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ